สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel กับช่วงกายพาชิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอ บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินอาหารร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านเนี้ยเป็นที่พูดถึงมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ก็คือร้านนาวาคาเฟ่ที่นี่มีอะไร ที่นี่มีบุฟเฟ่ต์ปลากระพงจ้า ในราคาหัวละ 229 บาท เอาตีซะว่า 230 บาท สามารถกินเมนูปลากระพงได้นะครับ แบบหลากหลายเลย แล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปกินด้านในกันนะครับ ไปลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วจะราคา 229 บาทจริงไหม แล้วมีอะไรแบบว่าให้เรากินหลากหลายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าแล้วก็ตามมาเลยจ้า ของหวานให้ตักกินเองได้เลยนะฮะนี่อยู่ตรงนี้นี่นะครับ ของหวานนี่คือก็รวมอยู่ในราคา 229 บาทอยู่แล้วนะฮะบุฟเฟ่เนี่ยก็คือจะมีของหวานให้เราตักกินได้เลยนะครับ เป็นหวานแบบว่าน้ำแข็งใสอะไรเงี้ยนะครับไปเดี๋ยวเราไปนั่งรออาหารกันนะครับ ว่าจะได้มีอะไรให้เรากินบ้าง แต่ลืมบอกไปนะครับว่าในส่วนของร้านเนี้ยนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะแค่บุฟเฟ่อย่างเดียวนะเขายังมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับเนี่ยพวกเมนูต่างๆ ตามนี้เลย นี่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 นะฮะปูไข่นึ่งนมสดอะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้ นอกจากว่าเวลานะถ้าเกิดว่าบางคนมาแล้วไม่อยากกินแบบว่าบุฟเฟ่ต์นะครับ อยากแบบสั่งอาหารทานเป็นอาหารแบบว่า à la carte เป็นจานเงี้ยเขาก็มีขายนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็ในกรณีของเราทานบุฟเฟ่ต์บอกเลยนะว่า ราคาก็ถูกมากแล้วนะครับ 229 บาท ตีซะว่า 230 บาทนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าร้านเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าทานแล้วเอ้ยสั่งแล้วนะครับบุฟเฟ่ต์สั่งแล้วทานไม่หมดคิดขีดละ 50 บาทนะครับ แล้วก็ร้านเนี้ยเขาเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันนะฮะสามารถมากินได้เลยนะครับ นี่นะครับเวลาเรามานั่งที่ร้านแล้วนะครับเขาก็จะมี เมนูตัวนี้มาให้ถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์นะครับนี่ก็คือจะเป็น รายการอาหารนะครับซึ่ง ไม่แบบว่ามีหลากหลายเลยอะคือแบบว่าไม่ได้มีเพียงแต่ปลากระพงอย่างเดียวนะครับเขาก็ยังจะมีแบบหอยแมงภู่เอยข้าวต้มข้าวผัดปูต่างๆอะไรเงี้ยสามารถแบบว่ามาดูได้เลยนี่ตามนี้เลยนะฮะ เยอะอยู่นะเมนูเยอะอยู่นะแบบว่าถือว่าราคากับ230 บาทเนาะ แล้วกับอาหารที่มีอยู่ให้เนี่ยฮะตามเมนูเนี่ยถือว่าเยอะนะครับเดี๋ยวเรามารอดูครับว่าของที่เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เราเนี่ยเยอะแค่ไหนแต่เราก็สั่งไป ในส่วนที่ บางส่วนนะเพราะว่าเราก็กลัวว่าจะ ทานไม่หมดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะ มีเขามาเสิร์ฟเนี่ยจะเยอะไหมนะครับรอดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบุฟเฟ่ปลากระพงนะครับที่เราพามากินนะครับอยู่ที่ ตำบลบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับร้านเขาชื่อนาวาคาเฟ่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองตามมากินกันได้นะครับบอกเลยว่ามาแล้ว คุ้มมากๆนะครับเพราะว่าหัวละ229 บาทนะครับสามารถกินเมนูปลากระพงได้แบบว่าจุกๆกินได้เลยตลอดสั่งหมดแล้วสั่งได้อีกนะฮะแต่ถ้าทานไม่หมดเขาคิดขีดละ50 บาทนะครับอันนี้คือต้องย้ำไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆมากินจะได้ระมัดระวังในการสั่งด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับลืมบอกไปแล้วร้านนี้นะครับเขาเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถตามมากินกันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Guyuptome ด้วยนะครับเอาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel กับช่วงกายพาชิมครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอกินต่ออีกนิดนึงนะ